สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ 17-24 มกราคม 2567 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ กดไลค์กดแชร์ แล้วจะรวย แล้วจะสำเร็จ แล้วจะมั่นคง สัปดาห์แห่งการเริ่มต้น สัปดาห์แห่งจุดเปลี่ยน 4 ไม้เท้าซุ้มรับปริญญาเฉลิมฉลอง 1 ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่ เมจิกเชียนการเรียนรู้สิ่งใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมาก ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลโชคบันดาลลาภมาให้ ใครไหว้ใครสักการะใครขอพรใครมูเตรู magic อะ magic อะพลังเหนือธรรมชาติอะเพราะฉะนั้นใครเรียนดูดวง ใครเรียนไพ่ยิปซีดูโหรทำนายดวงลายมือ ใครจะเอาดีด้านนี้ อยากจะลองทำได้เลยนะ สนับสนุนนะ อาชีพที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ย หรือใครจะให้เช่าบูชาเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลได้ การงานมีการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่หวัง งานที่หวัง ตำแหน่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจไว้จะได้ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปผลิดอกออกผล โอกาสที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต เช่น เปลี่ยนงานย้ายงานรอบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ทำธุรกิจรอบนี้รวย แล้วยิงยาว ลงหลักปักฐานมั่นคง ไพ่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงหลายใบ เพราะฉะนั้น การงานดีเยี่ยม บางคนจบมาทำงานไม่ตรงสาย เรียนสายหนึ่งทำงานสายหนึ่งไม่เป็นไร เบื้องบนให้ทักษะให้พรสวรรค์เรามา เพราะฉะนั้นใช้ทักษะและพรสวรรค์ให้เป็นประโยชน์ แล้วเมื่อพูดถึงเรื่องของการมูเตรู คนวันพฤหัสบดี อาจารย์จะแนะนำแบบนี้นะ เปลี่ยนวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง เปลี่ยนวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงแล้วก็เราจะเฮงเฮงปังปังรับโชครับทรัพย์ต้นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะมีวอลเปเปอร์ของตัวเองใส่ชื่อของตัวเองไปได้ เลือกสีมงคลได้ เลือกเรื่องที่จะเสริมดวงได้ แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าเราสามารถออกแบบดวงของตัวเราเองได้ อยากมีชีวิตแบบไหนให้วอลเปเปอร์ของเรานี่แหละเป็นตัวกำหนด อาจารย์แถมฟรีเลขมงคลนะ แล้วก็สำหรับความรัก คนโสดมีลุ้น มีลุ้นเจอรักแรกพบ ดูกันไปนานๆ ไพ่ใบนี้เป็นรักแรกพบ แต่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคบกันไปนานๆ จะได้แต่งงาน เพราะฉะนั้นรักแรกพบคือจุดเริ่มต้นไม่รีบร้อน บุพเพสันนิวาส สวรรค์สรรสร้างนำมาให้ได้เจอกันยินดีด้วยนะ คนวันพฤหัสที่อยากมีคู่มีแฟนมานาน สัปดาห์นี้เป็นจังหวะที่อาจจะเดินสะดุดขากันแล้วปิ๊งก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้ว คนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน อยากแต่งงานแต่งได้เลยนะ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วอะไรด้วยกันแล้ว อย่ารู้มาก รู้เยอะรู้มากไม่ดี บางทีปวดหัว <laughs> แล้วก็นะทำให้เราไม่สบายใจ รักกันดีแล้ว ความรักมั่นคงดีแล้ว อย่าไปอยากรู้อยากเห็นอะไรเยอะ ปิดหูข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งแล้วจะสบายใจ สุขภาพระมัดระวังหอบหืด ภูมิแพ้ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ นอกนั้นไม่มีอะไรเลขเด่นเลขมงคลคือ 1441 แล้วก็ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ จี้พระพิฆเนศนะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสจริงๆอ่ะดวงอ่ะเหมาะกับพระพิฆเนศขอดูชัดๆได้นะ ในกล้องอาจจะไม่ชัด 199 ค่าส่ง 40 บาท ไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทยสำหรับใครที่มูเตรูเทพเจ้าสายแขกเนี่ย พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แบบนี้ห้อยคอได้ ใครจะเอาไปเลี่ยมทอง ใครจะห้อยคอใส่สร้อยใส่อะไรได้ทั้งหมด ทุกอย่างเริ่มต้นจากพระพิฆเนศความสำเร็จทั้งปวงเริ่มต้นจากพระองค์นะ ช่วงนี้เซนแม่นลางสังหรณ์แม่นเด้อการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ขออวยพรให้คนวันพฤหัสบดีเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะโชคลาภเงินทองก็ไหลมาเทมา เงินที่ลงทุนไปก็เตรียมตัวกอบโกยก็แล้วกัน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ดูบ้านเลขที่หน่อยก็แล้วกันนะ สวัสดีค่ะ